นก
แม่เขากำลังสอนอยู่
เห็นนกไหมเนี่ย
แต่แม่เขากำลังเรียกอยู่ มึงกับทีมาเรียกหาแม่เห็นไหมล่ะ ใครไปแกล้งระวังเลยนะ มาแล้ว ป่านไม่ได้ป่าน
ลูกนกน่ารักอ่ะ
พอแล้วมาให้แม่ให้แม่มันฝึกเอง
มันมันไม่เจอรูจริงเหรอ มันไม่เจอรูเหรอ
อืมเดี๋ยวมันก็หาทาง
มันมีรูอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวมันก็หาทางออกไปลูก
นกนกนี่ก็โตอยู่นะพ่อ